ถึงมาบวชก็ยังเป็นปุถุชนอยู่นั่นเอง ก็ย่อมมีดีมีชั่วมีผิดมีถูกเป็นเรื่องธรรมดามาก คือต้องลงอบายอยู่เดี๋ยวก็สวรรค์เดี๋ยวก็นรกอยู่ไงประมาณนี้ถ้าเราจะเปรียบเทียบให้เห็น ยังเป็นธรรมคู่อยู่ ไม่ใช่เป็นสัจธรรมสัจธรรมแปลว่าอันเดียวไม่เป็นคู่ละเด่นอยู่เป็นเอกตาเป็นหนึ่ง เห็นไหม ส่วนนอกนั้นปุถุชนเนี่ยมีดีมีชั่วมีผิดมีถูกเห็นไหมมีสุขมีทุกข์ มีบุญมีบาปเห็นไหม ยังคู่อยู่ ยังมีเกิดมีตายอยู่ อะ ไม่ได้เป็นอันเดียว ไม่ได้เข้าถึงสัจธรรมใจจิตยังไม่เข้าถึงสัจจะคือเป็นอันเดียวนะ เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้น นะไม่ต้องไปตั้งชื่อแยกแยะว่า จิตกับความคิด คำปรุงแต่งคนละอย่างไม่ต้องไปพูดถึงหรอก อ่ะ จริงไหม อ่ะจริงไหมถ้าผมพูดว่าจิตกับความคิดเนี่ย คนละอย่างกัน นะ เราก็จะเห็นชัดเจนอยู่แบบหนึ่ง เราก็จะไปแยกอะไรยากก็หูกับเสียงมันคนละอย่างหูก็หูเสียงก็เสียงได้ยินจริงไหม จริงไหม แต่ถ้าไม่มีหูมันจะมีเสียงหรือถ้าหูหนวกอ่ะ ฮะ จริงไหม ซึ่งจิตกับความคิดเนี่ยเหมือนกันเนี่ย ฮะ เราแยกออกไม่ได้หรอก ฮะ จริงไหม อันนั้นเป็นโวหารเฉยๆหรอก จำไว้ถ้าไม่เข้าถึงความเป็นสัจธรรมหรืออันเดียวเนี่ยเป็นเอกตาเนี่ย ไม่มีทางที่จะรู้เรื่องพวกนี้หรอกมันก็ได้จะคิดด้วยเหตุด้วยผลคำนวณเรา ปิดนรกไม่ได้หรอกปิดอบายไม่ได้หรอกจำไว้ถ้าไม่ได้ฝึกปฏิบัติจนจิตเข้าไปถึงตัวเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ฮะ